สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่ใน นาน้องแคนพี่น้อง หลังจาก
สบายดีพี่น้อง
หลังจากเด็กๆกิน
ไปเขา
ก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเลย
เขาอยู่กับเขากันอยู่เนาะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากเด็กๆ แล้วก็พ่อแม่เพิ่น ก็เลยสิมาหาเบิ่งหน่อไม้ว่ามันสิมีบ่เนาะ
มือละห่วยเนาะมีแต่น้ำมัน
ก็หน่อไม้บงบ่อยนะ
โอ้บ่ได้เตรียมกีฬามาให้มาเล็กเนาะ
อืมบ่เก็บมา มีอยู่เกิบคือบ่ใส่อันนี้
วัดคือไป ยัดเอามาเกิดกูน่ะ
โอ้เขาเจ้าเก่งเลยเนาะ
แน่นเอา
อืม
มันอยู่เทิง
มันก็บ่มีแหล้วเนาะ
ข่อยข่อยกับพระเจ้าข่อยเจ้าสิมา
อืม <laughs>
โทรศัพท์เพิ่นก็แบตเบิดเที่ยวสากก็บ่เข้า
เออมีแต่แหนงมันพี่น้อง
มันเอาบ่ได้แม่มันสูง
นี่นี่ร้อยอยู่กลางมัน
มือเฮาบ่ถึงน่าดีเด้อเด้อ
นี่ค่ะทางนั้นเห็นแล้วน้องหนึ่ง
นี่นะน้องนั้น เออเออเดี๋ยวไป
อยู่ใช้เฮ็ดตาโพดมาออกไอ้ไส
แถวนี้แหละ
เออ
แถวหัวเทียง คุมมือหักบ่แล้วให้เป็น
เธอละดอกสองดอกบ่
ใช้เสียม คือว่าซื้อให้คนละดวงละดวง อ้าวเขามาผัดต่างหมู่ได้นะ
อันนี้เห็ดตาโคนนะ โอ้ยดอกมันคือน้อยแท้
ดู ฮะ
มันสิฮักมันสิฮัก
กะเฮ็ด นั่น
ใช้แคน
ม้วนเขามาต่างหมู่
นั่นนั่นน่ะดอก ดอกหนึ่ง ละไม่นี่ละไม่กันเนี่ยวะ ไม่ เอา
แฮปปี้ถือเอา
บ่มีแนวใส่บ่ซะ
แกนไปมาในไฟนะแกน
หน่อไม้ไล่พี่น้องอันนี้เนาะ ป้าเพิ่นอยาก
ป้าดอกนี้
ก็เลยมาหานำเขาหลาน ก็มันมีหม่องหาแบบเป็นป่าเฮาก็สิไปหาอยู่นี่มันบ่มีหม่อง เออตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ คันได้นั่นนี่จักซาวหน่อสิบหน่อก็พอแล้วเนาะ
ใส่คือว่าป้าซื้อเสียมให้ไปใส่เบิดซะ
เลี้ยงก็ได้เขาก็ขุดที่รอเลย
ทีมบ่น่ะ
เก็บใส่ติแหละ เออ เก็บใส่ เก่ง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  ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง
เอานี่มาเอาหนึ่ง
ทิมมา
มันเนาะเอาไป
อ้าวบ่ต้องเอาดอกน้อยๆหลายมันแก่ยาก ใส่แคน
โอ้ยสัตว์แบะ
โอ้ยมันน้อยเกินแคนเอ้ย ไว้ให้มันใหญ่ก่อนเฮาว่า
นี่แล้วแห่ด้วย เอาบอก
บ่บ่เอาดอกมันน้อย ไว้ให้มันใหญ่ก่อน เออกันแนวนี้คือ
ใส่
นี่ เก็บเอา มาสละ
ยังน้อย น่ะเบิ่นจุเพิ่นสมเอาจนเบิด
เออเฮา หาเลยเนาะ
มีเงินแต่ไป
ยังเตรียมจะอัน
หาหน่อไม้แล้วนี่ไปหากุจิรอเด้อนี่ รอเบิ่งโซนมันน้องแทน
บ่เห็นป้าซื้อให้จักอันเสียมื้อน่ะ
น้องแคน
สอง
สองอันชื่อ
ข้าวนั่นก็จะได้หลายเติบอยู่เนาะ
อันนี้มันเหี่ยวมันเลยเนาะ
เนาะร้านของเราแจ้ง
อืม
ทางไหนหน่อยหน่อย
สบายดีปะลุงมื้อนี้ร้านกับมาหาหน่อไม้ในสวนปะลุง
เอาหน่อไม้ในสวนพี่น้องเอ้ย
ซับเอาเลาะกันมันมีนะ
กินได้ได้ไหม
ตัวหน่อต่ำมันเด้อหาเบิ่ง
อือ
เอาไปใส่
เอาไปใส่กระถาง
อย่าดันมามักนะก็สิไปหาอยู่ อยู่ดงมันมันออกลาย
คันหน่อไม้ไผ่ป่ากับพอมีอยู่พี่น้องแต่ว่า อยากหน่อไม้เนี่ยมันเมื่อยหน่อไม้ไร่
โอ้ย
เนี่ย
เสียงดังแท้เด้
บอกว่าอยากได้ซับเอาลูก นี่นี่นี่
น่ะ
ให้แม่ไป
เจ้าหายบ่
แน่แน่ แน่นะนี่
เรียนแล้วนะ
มาฟัง
นั่นนั่น
มันน้อยนี่จะไปเอา
เล็ก มึงซับ
มันได้ บ่ได้เห็นมันได้ไหนลอยแต่กลางก่อนเนาะ
ใช่
โอ้ย หน่อไม้เองก็ไม่ปะ
นั่น
ไปเห็ดน้อง เดี๋ยวเอามินิมาส่งไป ตัวมาสู่ไปทาง หาหน่อไม้ใหญ่มาจังเลยค่ะ
มากกว่า
อุ้ย
เดียวหา
อืมหนึ่งหาม
แม่นความ
หามได้
ให้เอื้อยซับไว้ไว้
ให้เอ้ยเชียนให้เอ้ยพุ่นเอ้ยอยู่ในพุ่น
ระบ้า
ไปตีเห็นยัง
อันนั้นไม่
คือเอาเนี่ยนั่นเอา เห็ดใหม่
หน่อไม้อันนี้ค่ายมันสิหลายเด้พี่น้อง
คายมันลาย
อือค่ายหลายกาบกะแข็ง แต่ว่าบัดทาทางในมันผัดอ่อน
มันผัดแซ่บปะลูก
อืมมันผัดแซ่บ แต่ว่าค่ายนี่โอ้ย
นั่นออกไปยัง
เออหายากบ่มีน้ำดอกแต่ค่ายเนาะ
โอ้ย หัวยุ่มๆไปเลย
ไปดูน้องติ
หาระบ้า หมดเป็นบินของ
เก็บใส่เพตตี้เออ นี่พ่อมาหนึ่งนี่
ว้ายมันคือลายเทนหันนะ
เออว่าแต่บ่มีเนาะ ก็เอาออกมามีแต่อันงามๆ ปูออกมาปูออกมา
มือรัดซับ
เต็มเลย
กระดูกกระเดอยู่หมดเลยนะ
โดย
มันมีแต่อันขาวๆเราหมดแล้วเนาะ
แม่ มันพุ่มออกเลย
ตบหัวมันคือคักที่เหมือน
ก็เห็นเนี่ย
มันต้องส่องหาดีๆเนาะมันมีใบบาง ใบมันหล่นใส่กอมัน
นี่นะ ว่าบอก
นะโอ้เป็ดอัน ชื่อนั้นได้เฮ้ยมอเอ้ยนะ
แมน
เออ น้องแนนเห็นดีขนาด เก็บเอาเพตตี้
ว้าหน่อย
โอ้ลูกสาวก็บ่เห็นนะไม่แบบหมู่เขาบ่เห็น ผู้ น้ำไม้ชงไฟ ลำบักใหญ่ ใส่เอาใส่ โอ้ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง พู้นนะโอ้
จุดเต้า
มันสิลี่อยู่กลางกอโอ้
จุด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 
ใช้ลองส่องเบิ่งดูพี่น้อง บ่เห็นเนาะพี่น้อง บ่เห็นบ่เห็นบ่ค่อยบ่เคยหาหน่อไม้ไร่จักเทื่อ มันแถวเฮามันบ่มีกอหน่อไม้ไร่
ทีเด้อเสียสูงสูง
ไปหิวมาแค้น
ทำนี้ด้วยค่ะ
บ่เคยหาหน่อไม้ไร่จักเทื่อของอยู่บ้านมันบ่มี มันต้องส่องเบิ่งคักๆเนาะ ส่วนหลายใบมันก็อยากป่งใบมันอยากป่งมันใช่เนาะ
มันออกอยู่กลาง
อืม อิหยังกันเด็กน้อยซุมนี่ โอ้เห็นอิหยังกัน บ่ลอย
โอ้ยน้ำเย็นเนาะ
นี่บักใหญ่ เห็นบ่นี่กระเด
เออ ตัวนั้นเห็นก็ใหญ่เนาะสองอันบ่
สามอัน
อืม โอ้ตัวใหญ่เนาะ
หักเอาเบาะมันพร้อม
อืมคือ เอาบ้องมันพี่น้อง
หักเอาแม่น่ะ มันน้อยน่ะกระเดบักใหญ่ ไม่ใช่
ถึงบ่ เป็นแหนงนำเลยเนาะ
เนี่ยนะตัวนั้นก็บักใหญ่นะกระเด มันแตกออกในอันนี้ตา
แต่เอาในตาหมองเฮาหักเอาตัวก่อนเนาะ เออคันเฮาเบิ่งดีๆก็ เห็นหลายอยู่พี่น้อง หยัง
เขาเบิ่งบ่นั่นบ่ค่อยเห็น
มันลักลี่ผู้หาเป็นคือบ่มาลองเบิ่ง คนละเลี้ยวหาบ่เห็นจักอันเดียวนี่
พอไปหานะเขาเจ้าเนาะได้แต่น้ำมันละได้แต่น้ำมันไผ่
เออ
เขาเจ้านะได้แต่น้ำมันไหล
มันลักลี่เนาะ ต้องส่องหาคักๆ หน่อมันพี่น้องนะ เอาบ่อันนี้กะ คือบ่ไว้ให้มันใหญ่ก่อน มันจึงได้กินหลาย แต่ว่าความแซ่บนั่นนี่แหละพี่น้องเฮาไปต้มนะ หวานคักขนาดใด หน่อนางขาว
หิวขี่ค่ะ
เอาคิว
มันปะ รอเบิ่งสวนมัน
เคยเห็นบ่
บ่ เคยอยู่แต่อยากเบิ่งไหม
เคยไปเบิ่งอยู่
หยัง อ่ะ เก็บไปใส่
ขอบ่ไปนำเด้อ
ไปนำกันเมิด ทีมงาน
ไปไปตีพาลุงไปเบิ่ง อันมาแล้วมาขากล้องน้ำปลาเลยนะ
หนึ่ง เดี๋ยวมาหนึ่ง สอง
แล้วไหวบ่มีก็มาถ่ายวะ
ทีมงานหาหน่อไม้เฮาพี่น้องได้เต็มกระถาง
โอ้ยอยากเตะบักนั้นดิ
โอ้ยได้เต็มกระถางปู ดู ปะ พา พาเด็กให้เด็กๆพาไปเบิ่งมันอยู่ใช้มันหัวใหญ่นะ ป๊าดคือสิผูกไก่แต่บ้านนี่เอาเท่าใกล้ๆนี่ เบิ่ง เบิ่งเท่าใกล้ๆเอา ผู้มันไกลเกิน แม่นเมิดพี่น้องเท่านี้ สวนมัน เข้าครอบครัวน้อง แคน ข้าวหลายพี่น้องเอ้ยดำนากับบ่แล้วน้ำมันเมิด ไผ่กับ ผ้ากกไม้ เออผ้ากับผ้ากกไม้เฮ็ดให้ไผ่ดับ ไผ่ดับจนว่า บ่ได้ใช้ไผ่เดี๋ยวนี้ น้ำกับเขาไปขอเขาเจ้ากินอยู่บ้าน
ขึ้นไปดู ป้า
โพดอะไรพี่น้องเอ้ย
มันคือไปเร็วใช่ปะ
กลางคืนมันเลยนอนนะได้จากกันแคนไฟดับ
ได้
เออน้ำเนาะมีแต่ไดตาย
ยน ให้ไปดับยนไปใส่ขา
แต่ว่าไดตายพี่น้องไดไดตายเพราะว่าไฟ ผ่าผ่าต้นไม้เฮ็ดให้ไดตาย
ถ้าปรึกษามันมีหัวโพน
ใส
มันกินได้บ่มันอยู่ในมัน
ใส่เบิ่งเฮ็ดปลูกตาลนะ
แบบเดือดตายเลย บอกไง
โอ้
ไอ้บูกระดักกระดอแท้
ลมหัวคิดหัวความพี่น้อง เออเฮ็ดปวกตาบโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องนี่ ขุดเอาโลบ่เดี๋ยวนี้ ไป คนนะ เออ ตีนยาวอะลี พู้นนะพี่น้อง มีประโยชน์เด้อในสวนมันนี่ เห็ดปวกตาบก็ออก สวนมันเพิ่นพี่น้อง มันกำลังเริ่มเป็นหัว เขาน้องแคน น้องเพชรว่า
พ่อขุดนะหัวมันใหญ่
เออเอาไปเฮ็ดอะไรกิน
นึ่ง
เออแซ่บบ่ มันก็กินได้อยู่บ่ เอาเอาไปจีกินโลด เห็ดนี่ข่อยบ่เอาเด้ เอาเพชรติ ไปจีกินเด้อ ใส่มันโอ้ยมันยังบ่เป็นอันนี้ปกไว้ปกไว้มันสิเสียซื่อๆ บ่ไว้บ่ต้องขุดดอกมันสิเสียหาย มีถุงยางอยู่เว้ย
ร้อยหาถุงยางมาใส่ให้ป้า
เออเอามาใส่รถเอามือแกเอาปลามัน มาปลาเฮือนเหิงเลย นี่แหละพี่น้องได้นี่ ได้นี่ใส่บ่ได้เลยพี่น้อง ผู้ผ่าผ่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆนั่นแหละนะ ที่เขาเลี้ยวไปนะ ผ่าผ่าเลย ผ่าผ่าต้นนั่นแหละแล้วก็มัน มันแล่นมาใส่ เฮ็ดให้ นี่ให้ปั๊มน้ำนี่ ตายพี่น้องตอนนี้น้ำก็ไปขอเขาใส่ เขาไปเอาอยู่บ้านไปขอเขาใส่ พอมันเปิดบ่ได้ วันนี้ปหลายคนเนาะเพื่อสิ พอโอ้แม่น้องคอยใครแต่น้ำอาบยังว่าอาบแถวพาย น่าเลยพี่น้องขอบใจทุกทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี